สุพรรณบุรี โบราณสถาน จอดรถตรงไหนได้มั้ง จริงๆก็ ก็ไม่ได้เคยเข้ามาเท่าไหร่นะ สมัยอยุธยาเหมือนกันนะวัดเนี้ย
แผนไทยพา
นี่เห็นไหมเก่าไม่เก่า คืออะไรเนี่ย เนี่ยเป็นซากเจดีย์ทั้งหมด เออวัดเขาสะอาดนะเมื่อก่อนสมัยพ่อเรียนการช่างนะ สมัยลุงดำเรียนการช่างซึ่งเป็นรั้วถัดจากรั้วเหลืองเนี่ยครับเป็นโรงเรียนการช่างสุพรรณ ตอนนี้ก็เป็นเทคนิคสุพรรณแล้ว ก็จะอาคารเรียนก็จะติดอยู่กับวัดพระรูปเนี่ยก็สมัยนั้นก็จะปีนรั้วเข้ามาเล่นในวัดเนี่ย วัดนี้สมัยอยุธยาตอนต้นหรือตอนกลางหรือตอนปลายไม่แน่ใจครับ ต้อง ศึกษามาแล้วก็ลืมแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเดินดูคร่าวๆ แต่ไม่ลงรายละเอียดนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นสภาพว่ามันเก่า สมัยอยุธยาจริง โบสถ์มอญครับท่านผู้ชม อันนี้สร้าง อันนี้สร้างกำแพง ผนัง ขึ้นมาใหม่หุ้มผนังเก่าครับ ข้างข้างชั้นในก็จะเป็นอาคารอาคารเดิมครับ มีประตูด้านหลัง ประตูเดียว อันนี้ด้านทิศตะวันตกของวัดโอ้ครึ้มไปด้วยต้นจามจุรีครับ รู้สึกจะมีวัดร้างอยู่วัดหนึ่งนะสุพรรณบุรีมีวัดร้างประมาณสิบวัด อยู่บริเวณนี้วัดหนึ่งแล้วก็อยู่ใน การช่างสุพรรณเทคนิคสุพรรณอีกวัดหนึ่ง ผมจำชื่อวัดไม่ได้ละ อยู่ด้านหลังอาคารช่างยนต์นะครับ อันนี้เป็นอาคารสิ่งก่อสร้างใหม่ครับที่เห็นใหม่ๆนี่ก็คือใหม่ ซากอิฐเก่าครับ เข้าใจว่าเป็นเจดีย์ เดา ต้นมะขามนี่ถ้าทางจะเก่าแก่มาก มีร้อยปีขึ้น เอกเอก นี่เป็นซาก ซากอิฐเดิมนะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่องค์นี้จะชัดหน่อยเป็นเจดีย์ อันนี้ โอ้ เหมือนกับอาคารที่มีผนัง จะเป็นวิหารอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผนังทลายไปหมดละ ข้างในกลายเป็นต้นโพครับ อืมเหลือผนังอยู่สองด้านเอง ติดต่อ อยู่ชิดกับ เจดีย์องค์นี้ครับ โอ้เสียดาย ผมไม่ทราบประวัติเลยครับ แต่ก็ได้เห็น ได้เห็นของโบราณสมัยเด็กๆนี่ผมเรียนอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยอาคารเทคนิคสุพรรณเนี่ย รั้วสีเหลืองกั้นเนี่ย ซึ่งเด็กก็เด็กจริงครับโดดลงมาเล่น โดดลงมาเล่นในวัดเนี่ยเรียนอยู่ตรงนี้เองโดดข้ามกำแพงมา แต่ก็ไม่ได้เคยสนใจ โบราณสถาน เออถ้าเราสนใจตั้งแต่เด็กเราก็จะมีความรู้มากกว่านี้ โอ้น่าจะเป็นคล้ายๆเก๋งจีนนะ ตรงนู้นน่ะ อืมสวยงามครับ อันนี้คืออะไร เจดีย์วัดพระรูปอ๋อเจอแล้ว เป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอด เป็นเจดีย์รูปแบบหนึ่งที่แพร่กระจายและเป็นที่นิยมอยู่ในดินแดนภาคเหนือ ล้านนาสุโขทัยมาก่อนจึงถูกถ่ายทอดมายังดินแดนภาคกลางตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเช่นเจดีย์องค์นี้ และเจดีย์ประธานวัดพระแก้วอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทเป็นต้น สันนิษฐานว่าเป็นพระประธาน เจดีย์ประธานของวัดมาแต่เดิม ก่อสร้างด้วยก่ออิฐสอดินแล้วฉาบปูนปิดทับ รูปแบบสถาปัตยกรรมของเจดีย์ประกอบด้วยส่วนฐาน ชั้นล่างสุดเป็นฐานเขียงในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสชั้นต่อมาเป็นฐานบัวลูกแก้ว ในผังย่อมุมไม้สิบสองที่ฐานส่วนล่างและฐานบัวลูกแก้วนี้มีมุก ยื่นออกมาทางทิศตะวันออก ส่วนเรือนธาตุถัดจากฐานขึ้นมาคือส่วนเรือนธาตุซึ่งมีสองชั้นเรือนธาตุชั้นแรกอยู่ในผังสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสองมีเส้นลูกแก้วคาดที่ส่วนบน และส่วนล่างของเรือนธาตุฝั่งละสองเส้นแต่ละด้านมีการยกเกต และมีช่อง จอจอจารนำตรงกลางของแต่ละด้านซึ่งสันนิษฐานว่าแต่เดิมใช้ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นประทับยืน
เรือนธาตุชั้นที่สองอยู่ในผังแปดเหลี่ยมมีช่อง จะละนำทุกด้านและมีเส้นลูกแก้วคาดที่ส่วนบนและส่วนล่างของเรือนธาตุฝั่งละสองเส้นเช่นเดียวกันส่วนยอดเหนือชั้นเรือนธาตุแปดเหลี่ยมเป็นชุดฐานบัวลูกแก้วในผังแปดเหลี่ยมซ้อนลดหลั่นกันสองชั้นรองรับองค์ระฆังในผังกลมองค์ระฆังมีลักษณะสูงชะลูดถัดขึ้นมาเป็นบัลลังก์และปล้องไฉนเหนือจากส่วนนี้ขึ้นไปชำรุดเสียหายหมดรูปแบบสถาปัตยกรรมของเจดีย์องค์นี้มีความสัมพันธ์กับเจดีย์วัดพระแก้วอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท จึงสันนิษฐานว่าเจดีย์ทั้งสององค์นี้น่าจะถูกสร้างขึ้นในเวลาใกล้ใกล้เคียงกันช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างเมืองสุพรรณภูมิกับเมืองแพรกศรีราชาในช่วงเวลานั้นได้อย่างชัดเจนเจดีย์วัดพระรูปปรากฏร่องรอยการบูรณะในอดีตอย่างน้อยสองระยะด้วยกัน ระยะแรกมีการสร้างฐานบัวปิดล้อมรอบฐานเขียงชั้นล่างสุดของเจดีย์และบูรณะลายปูนปั้นโดยมีทั้งปั้นเพิ่มเติมส่วนที่ชำรุดและปั้นปิดทับของเดิมดังปรากฏ ร่องรอยอยู่ที่ลายปูนปั้นบริเวณช่องจรนำเรือนธาตุบัวปากระฆัง และบัลลังก์ลวดลายปูนปั้นที่เกิดจากการบูรณะครั้งนี้สามารถเทียบได้กับลวดลายปูนปั้นที่ปรางวัดมหาธาตุลพบุรีปรางวัดราชบูรณะพระนครศรีอยุธยาจึงสันนิษฐานว่าการบูรณะระยะแรกน่าจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ส่วนการบูรณะในระยะที่สองมีการทำฐานบัวล้อมฐานเจดีย์ทางด้านทิศตะวันตก ก่อไปชนกับฐานอาคารเก่าซึ่งน่าจะทำในสมัยรัตนโกสินทร์และต่อมากรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดแต่งเจดีย์วัดพระรูปในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่และทำการบูรณะในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดอ๋อ ใกล้ๆนี่เองเจดีย์วัดพระรูปมีสถานะเป็นโบราณสถานที่รับการประกาศขึ้นทะเบียนพร้อมกับโบราณสถานอื่นๆภายในวัดพระรูปโดยประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ห้าสิบสองหน้าสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ในวันที่แปดมีนาคมสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบแปดสำนักศิลปากรที่สองครับสุพรรณบุรี
อันนี้คือหน้าวัดนะครับที่รถเราเข้ามาครับจะ ก็จะมีเจดีย์เก่า พระพุทธไสยญาติ วัดพระรูป มีตำนานเมืองสุพรรณเล่าว่าเมื่อครั้งขุนแผนบวชเป็นเณรแก้ว อยู่ที่วัดป่าเลไลพระอาจารย์ได้ใช้เณรแก้วไปตักน้ำที่แม่น้ำสุพรรณแต่เณรแก้ว มาแอบนอนหลับที่วัดพระรูปเป็นประจำ ต่อมาจะมีการสร้างพระพุทธไสยญาติขึ้นณที่นั้นโดยชาวเมืองในอดีตเรียกว่าพระนอนเณรแก้ว
องค์พระพุทธไสยาสน์ก่อด้วยอิฐฉาบด้วยปูนโบราณประทับไสยาสน์พิงผนังวิหารอยู่บนฐานเขียงเตี้ยๆพระเศียรหันไปทางทิศใต้ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกพระพักตร์รูปไข่เม็ดพระศกขนาดเล็กขมวด ขมวดเป็นก้นหอยพระเกศมาลาเป็นเปลวรัศมีกลีบบัวรองรับ ไรพระศกเป็นเส้นขนาดเล็ก พระขนงวงโค้งพระเนตรเหลือบต่ำพระนาสิกโด่งพระอนุเป็นวงพระโอษฐ์อย่างกระชับครองจีวรบางแนบพระวรกายพระกรขวาตั้งพระพักตร์ซ้อนประคองเศียรไว้พระบาทวางซ้อนเหลื่อมลายเล็กน้อย ผ้าสบงบางแนบพระวรกายชายผ้าสบงลักษณะคล้ายหางปลาความยาว ตั้งแต่พระรัศมีถึงพระบาทประมาณ สิบสามจุดหกห้า เมตรความสูง สามจุดสี่ห้า เมตรรูปแบบศิลปะของพระพุทธไสยาสน์วัดพระรูปเป็นงานพุทธศิลป์สมัยอยุธยาตอนต้นได้รับอิทธิพลศิลปะสุโขทัยซึ่งนักวิชาการเรียกว่าพระพุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นสามซึ่งมีลักษณะพระพักตร์รูปไข่พระนาสิกโด่งเป็นต้นพระพุทธไสยาสน์วัดพระรูปจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองแห่งเมืองสุพรรณ ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นพระวิหารพระพุทธไสยาสน์มี หลักฐานการสร้างซ้อนทับสองสมัยสมัยแรกเป็นอาคารขนาดเล็กพอดีกับองค์พระปัจจุบันเหลือเพียงผนังส่วนด้านหลังองค์พระผนังเหนือเศียรและ ฝั่งปลายพระบาทซึ่งทางวัดอนุรักษ์ไว้ให้ศึกษาขนาดของวิหารเดิมส่วนวิหารหลังปัจจุบันสร้างขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยพระครูสุนทรทางสุวรรณกิจหลวงพ่อดีเจ้าอาวาสวัดพระรูปขณะนั้นเป็นผู้ทำการบูรณะพระพุทธไสยาสน์และวิหารครั้งใหญ่โดยรื้อวิหารเก่าออกเหลือไว้เพียงผนังบางส่วนแล้วสร้างวิหารใหม่ครอบเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนทรงสี่ เหลี่ยมผืนผ้ามีผนังทึบทั้งสี่ด้านมีช่องหน้าต่างและมีประตูทางเข้าด้านเดียวทางทิศตะวันออกคือด้านนี้และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งพระอิพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารในรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมชมวัดพระรูปได้เสด็จทอดพระเนตรและนมัสการพระพุทธไสยาสน์องค์นี้ด้วย
เก๋งจีนวัดพระรูป จากคำบอกเล่าของคุณยายโสพันธ์นิตยายนอายุ แปดสิบ ปี สองพัน เมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลานของผู้สร้างเก๋ง จีนหลังนี้ระบุว่าผู้สร้างเก๋งจีนคือนายซุ่นจุ้ยแซ่เฮงต้นตระกูล นิทยานนท์ชาวจีนเดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานเมืองสุพรรณ สร้างเรือนแพอาศัยอยู่แม่น้ำท่าจีนบริเวณเหนือวัดพระรูป ประกอบอาชีพรับซื้อข้าวเปลือกแล้วส่งไปขายกรุงเทพจนมีร่ำรวย คิดทำบำรุงศาสนาสร้างเก๋งจีนวัดพระรูปในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปจำนวนเท่ากับอายุของผู้สร้าง ตามความเชื่อในคราวที่สร้างเก๋งจีนนั้นสันนิษฐานว่ามีการปฏิสังขรณ์ พระพุทธรูป ที่มีอยู่จำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นพุทธรูปหินทราย ขนาดต่างๆแล้วนำมาประดิษฐานภายในเก๋งจีนให้มีจำนวนเท่ากับอายุของผู้สร้างปัจจุบันยังคงเหลือหลักฐานอยู่คือพระพุทธรูปประธาน ภายในเก๋งจีนซึ่งประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนพระหินทรายหลายชิ้นแล้วฉาบ ปูนปิดทับ และพระพุทธรูปองค์อื่นๆที่ประดิษฐานอยู่ข้างพระประธานรวมถึงชิ้นส่วนพุทธรูปหินทรายจำนวนมาก ที่กระจัดกระจายอยู่ภายในเก๋งจีนเก๋งจีนพระพุทธรูปตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของเจดีย์ประธาน
บนเนินดินที่มีฐานของอาคารเก่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็หาแม่น้ำท่าจีนขนาดอาคารเจ็ดคูณสิบเมตรด้านหน้าอาคารเป็นลานโล่งมีกำแพงแก้วเตี้ยๆเป็นขอบเขตมีทางขึ้นลงสามทาง ทิศตะวันออกและทางเข้าออกหลักทิศใต้และทิศเหนือซึ่งเชื่อมต่อกับเจดีย์ประธานภายในเก๋งจีนมีฐานชุกชีขนาดใหญ่ชิดกับผนังอาคารด้านทิศตะวันตกสำหรับประดิษฐานเชื่อมต่อกับเจดีย์ประธานภายในเก๋งจีนมีฐานชุกชีขนาดใหญ่ชิดกับผนังอาคารด้านทิศตะวันตกสำหรับประดิษฐานพระประธานและทำฐานสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปไว้โดยรอบผนังอาคารตกแต่งด้วยภาพเขียนศิลปะจีน ซึ่งปัจจุบันยังเหลือภาพลายเส้นบนผนังด้านทิศตะวันออก
พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอง โดยชาวจีนซึ่งมา ค้าขายข้าว แล้วก็จอดมีแพจอดอยู่ที่แม่น้ำท่าจีนนะครับ พระประธานองค์นี้ก็เป็นของเดิมนะครับแล้วก็ มีชิ้นส่วนพระเล็กพระองค์เล็กองค์น้อย ประกอบอยู่ภายในด้วยครับ อันนี้ด้านข้างๆก็เห็นว่าจะเห็นว่ามีเศษซาก พระพุทธรูปก็ตอนนี้ไม่เห็นแล้วครับ ทุกขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตผ่านนะครับ จะมาดูความหลังเก่าๆครับ ตรงนี้ฮะอาคาร มองลอดเข้าไปเป็น เป็น บริเวณอาคารเทคนิคสุพรรณบุรีครับ ซึ่งสมัยเด็กๆอย่างอย่างที่ผมพูดนะครับ ก็ ปีนมาเล่นตรงนี้อย่างตอนนั้นยังเป็นป่าเยอะกว่านี้ เหมือนมา เหมือนพาท่านผู้ชมมาระลึกความหลังยังไงไม่รู้ครับ มีกองอิฐ สมัยอยุธยา ตอนต้นๆ ทำไมพระองค์นี้ใหม่หรือเก่า สร้างอยู่ตรงนี้ อันนั้นโบสถ์มอญ ครับ จบคลิปวัดพระรูปสุพรรณครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันครับขอบคุณและสวัสดีครับ ให้ดู ไก่แจ้น่าจะเป็นไก่แจ้ครับมาไข่ไว้ครับที่โคน ต้นมะขามครับก็ตัดเป็นช่องเนี่ยคงจะผุ โอ้เป็นร้อยปีแล้วมั้งเนี่ย นี่ฮะ ไก่แจ้ที่เราเห็นเมื่อกี้ มีไข่มีไข่ เอาไหม <laughs> มีไข่เป็นอาหารงูแล้วมั้งเนี่ยไข่เล็กๆ นี่ยังเห็นขนอยู่เลยขนไก่ พระขุนแผนครับท่านผู้ชมขุนแผน ไข่พาซีกวัดพระรูป พระวัดวัดวัดพระรูปนี้ดัง เซียนพระจะรู้จักกันดีครับ โดยเฉพาะพระขุนแผน ใครมีติดตัวไว้นะโอ้โหอย่าบอกใครเชียว เนื้อหอมเลยแหละ ออกแล้วครับ อยู่นะครับ ถนนนี้ชื่อว่าถนนขุนช้างนะครับ ถัดมาก็เป็น วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณนะครับ ซึ่ง อยู่รั้วติดกับวัดพระรูปเลยครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าผมเรียนแล้วผมกระโดดข้ามกำแพงไปวัด ไปเล่นในวัดนี่ครับ ถัดจากวัดพระรูปก็เป็นวัดประตูสารครับ ซึ่งหลัง ข้างๆวัดประตูสารจะมีก๋วยเตี๋ยว ตระกูล ญาติพี่น้องกับ อะไรนะนายเท้าหรือนายอะไรอะที่ ที่เขาไปขายใน ใน ในมังกรนะฮะ อ่าเนี่ยครับเนี่ยร้านเนี้ย คนจะเยอะมาก แล้วผมจะจอดตรงไหนได้เนี่ยเพราะว่าในนี้มากินก๋วยเตี๋ยวหมด เดี๋ยวต้องเลยไปหน่อย อันนี้ก็อีกร้านหนึ่ง วนกลับมาจอดตรงนี้ ก๋วยเตี๋ยวหมูในเท้าเจ้าแรกครับนี่ เจ๊ไพประตูสาร จะมีเก้าอี้ไหม จะมีโต๊ะไหม
อะไรคะ ไว้หน้าตู้เนี่ย ก็หอย
ข้างในก็มีนะข้างในก็มีที่นั่ง ตรงไหนเย็นเอ่ย
มีบะหมี่เหลืองไหมคะ
ข้างในก็ได้ ผัดไทยร้าน ก๋วยเตี๋ยวในเท้าเจ้าแรกสุพรรณบุรีครับ นี่แหละครับก๋วยเตี๋ยวร้านในเท้า เจ้าแรกในสุพรรณ น่ากินปะ อืม
ค่ะมีบะหมี่นะ
รสเด็ด อืมเป็นไงครับไม่อร่อยเลยครับ ดูดูผลงาน มีน้ำมะพร้าวด้วย อืม เค็มเค็มชื่นใจ ขอบ๊วย <laughs> บอกน้ำมะพร้าว
ขอน้ำมะพร้าวเค็มๆชื่นใจกันเลยงง
เอกเอกลักษณ์ร้านนี้ต้องอร่อยและร้อนครับดูเพราะว่าเขาอยู่ใน ห้องแถว <laughs> ดู เมื่อก่อนยังโทรมกว่านี้นะ นี่เอกลักษณ์เลย ทั้งร้อนทั้งอร่อย พายที่เจ๊ไพคนไหนผมก็ยังไม่รู้เลย แฟนแฟนคลับก็อยากรู้ถ่ายหน่อย
หนูมานี่แหละ
เออนี่มาสุพรรณอย่าลืมแวะ
เดี๋ยวนะทีนี้มาแล้วฮะต้องมาแวะร้านหนูนะ
โอ้ยมาประจำครับ
จะไม่ค่อยได้คุยกันไง
<laughs> อ่า
ขอบคุณนะคะ
ครับป่ะ รู้จักเจ๊ไผ่ยังอันนี้ก็อีกเจ๊หนึ่ง อันนี้นายเท้าวัดประตูสาร นี่ก็อีกสูตรหนึ่งคนละคนกันไม่รู้เป็นญาติฝ่ายไหนครับ เนี่ยวัดประตูสารครับเดี๋ยวสัก โอกาสหน้าก็จะมารีวิว เดี๋ยวผมมีโครงการว่ามาสุพรรณนี่จะมา เที่ยวชมรีวิวสัก ครั้งละหนึ่งวัดเพราะว่าสุพรรณนี่ ก็เป็นเมืองหน้าด่านของอยุธยา ซึ่ง ความเก่าก็ตีคู่มากับอยุธยาครับก็จะมีวัดหลายวัด อย่างน้อยก็มี ตำอะไรนะเรื่องราวขุนช้างขุนแผนซึ่ง โด่งดังเป็น มหากาพย์ของเมืองไทยแล้วครับ ครับ ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรี ก็จะมีมังกรของ ท่านบรรหาร เป็นเอกลักษณ์อยู่ข้างในก็จะเป็น มีศาลหลักเมือง เก่าแก่ของเมืองสุพรรณครับ อันนี้ก็คือถนนมาลัยแมนซึ่งจะ ผ่านวัดป่าเลไลข้างหน้า แล้วก็มุ่งตรงไปยังอำเภออู่ทอง ซึ่ง ได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาครับ คุ้มขุนแผนวัดแคนี่ครับ เป็นเรื่องราว ประวัติศาสตร์ทั้งหมด อันนี้คูเมืองสุพรรณครับ กดกล้องไม่ทัน
ชื่อพรรคเนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนาคุม ไม่เห็นคนเที่ยวเลย โล่งๆ
นี่ก็มุ่งเข้าสุพรรณครับ ก็คงจะ หยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดินทางกลับ ปทุมธานี เจอกัน ครั้งหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ